ทำการดองในขั้นตอนต่อไปน้ะนาะอันนี้เป็นการเราจะทําการแช่น้าเปล่าไอโอดหนึ่งคืนค่ะที่สิบสี่ชั่วโมงนะ้องะเพื่อที่จะให้น้าขมของาะเขาออกเอา,เาก็จามาทําการดองให้เพื่อนๆได้รับชมีกทีนึงน้นาะสำหรับคลิปนี้ฝากที่ฝากลองไว้ขึ้่นี่ก็ได้ค่ะวิธีชีตคน,นมัน้ันโกบ้านนานเลยค่ะน้องาก็ไม่มีปวดโรแล้วการมีแค่นี้เราก็จะทําแค่นี้กอนะ้องะลองทำอยู่การทำครังนนะ้งแรกนเอาะแต่ว่าอ่าก็ ว่าเราจะทําได้แต่เราจะทําได้ใส่อซ์ใส่ในถุงค่ะแล้วเราก็จะมาตึงน้ำน้องๆใส่น้ำให้ให้ท่วมเลยค่ะก็จะเรียบร้อยเลยในอากาศถืาแล้วค่ะเสร็จแล้วเรียบร้อยแล้วค่ะ การใส่ไข่ไปส่สนเพื่อไล่ความขุมไล่น้ำน้ำกินของเราในนั้นแล้วกัเนาะน,น,นี่ใส่กระถมเลยนะคะแล้วก็ฟฟปิดฝาไปให้สนิทค่ะกระมังเมอยใหญ่ค่ะ เล็กมาเช้าวนี่ค่ะเต็มถุงเลยพอดีว่าวันนี้อากาศมันค่อยรอ้อนเพราะก็เลยไม่ค่อยเหี่ยวไม่ค่อยเฉาค่ะเพราะว่ามาเช้าวมีฝุ่นเราก็กลัวแต่สารของของ,ของสติ๊กเนี่ยจะออกมาเจือปุกนึกว่านี่เด๋จะทําดองค่ะมาเก็บดอกแทมมาทำข้าวเหแล้วนอเนัเ่นเด๋จะทําการโรยก,ก่อนค่ะเอาเกสรข้อนะคะเนาะนี่คือตัวเกสรขอ มาเก็บดอกเทมมาทำข้อ,ขอเข่าน,น้นองๆีเนี้ยก็จะทำการรอกบอลค่ะเอาเกสขเรข้อเข่าน,น้องๆนี่คือตัวเกสรของตะปิดฝาให้สนิดเพื่อที่ม่ให้อากาศขเข้าค่ะเราจะทำการทำแบบนี้เพื่อที่ให้น้ำขุข่นข้โออกแล้วเราก็จะเ,เราวักเกสรข้ออข่ได้เยอะแล้วค่ะเราก็จะมาดูให้ถูกสั่หรูเลยนะคะ กดไปที่น,น,อนอ้นไล่ไล่ความขมข้ออกบอนค่ะไล่ความ,มขมขออกบอนนะคะค่ะทำการดองในขั้นตอนต่อไปเนาะคะเนาออันนี้เป็นการด,ดูจะน้อยที่น้องค่ณน้องต่ว่าพวได้ค่ะพอได้อยู่เนาะเราจะทำการแช่น,น้ำเปล่าไว้กน หน,หนึ่งคืนค่ะที่สิบสี่ชั่วโมงเนาะค่ะเนาะเพื่อที่จะให้หน้ำผมของเขาเออกทำการดองในขั้นตอนต่อไปเนาะค่ะเนาะอันนี้เป็นกระค่ะสามขวดโ,ลวดโลหลเนาะพวกนี้กับน้ำก็จะเปลี่ยนเป็นสีอีกสีหนึ่งค่ะแล้วเราผมของเขา,เอาออกนี่แหละค้างไว้คืนหนึ่งเนาะคะ่ะเนาะแล้วเรามาดูตอนต่อไปกันค่ะว่าเราทำอย่างนี้แล้วน้ำันจะเป็นสีอะไรยังไงนี่น,นี้ค่ะ เรียงเรียงว่าเห็ดเป็นเลยแล้วเราก็จะใส่น้าเปล่าลงไปใส่น้ากินของเราเนี่แหละค่ะลงไปน้องคนน้องแหย่ถั่วแช่ดอกแค่เตรียมจะดอกน้องนน้องตอนนี้เรายังไม่ได้ดอกนะคะเราแช่น้ำน้ำขุ่นคออกนค่ะได้ประมาณนี้น้องคนน้อสามกลุ่มเรากลัวแต่สารของของพลาสติกเนี่ยจะออกมาเจือเรากลัวแต่สารของของพลาสติกเนี่ยจะออกมาเจือคนน้อง ให้เรียบ้อยนะคะโค่ะหูค่ะสามขวดโหลเนาะพวกนี้ก็น,น้ำก็จะเปลี่ยนเป็นสีอีกสีนึงค่ะแล้วเราหลูจะน้อยที่นงนงเขาเนาะแต่ว่าพอได้ค่ะเพได้อยู่เนาะเหานี่ค่ะตัวที่ทำให้เข้าวขมได้เดี๋ยวก็จะ เจะพอประมาณนั้นค่ะเราทำสักมาเก็บดอกแครมาทำข้ต่อแล้วดอกน้อยแดดก็จะทำการรอคอนค่ะเอาเกสรขอน้องค่ะเนาะนี่คือตัวเกสรของแดดแดดเราจะบรรจุให้ดูนะคะค่ะแดดเตรียมกดหมาไว้แล้วแนะนำให้ใส่ขวดแก้วนะคะเพราะว่าถ้าเป็นพลาสติกน่ะแช่ดอกแครเตรียมจะดองนะ้องค่ะตอนนี้เรายังไม่ได้ดองนะคะเราแช่นับนับขุมข้อก่อนค่ะ ได้ประมาณนี้เนาะค่ะเนาะสามกลบแช่ดอกแคเตรียมจะดอกเนาะค่ะเนาะตอนนี้เรายังไม่ได้ดอกนะคะเราแช่น้บนับขุนคอก่อนค่ะได้ประมาณนี้เนาะค่ะเนาะสามกลบแช่ดอกแคเตรียมจะดอกเนาะค่ะเนาะตอนนี้เรายังไม่ได้ดอกนะคะเราแช่น้บนับขุนคอก่อนค่ะได้ประมาณนี้เนาะค่ะเนาะสามกล๋ยวเด็ดๆมันจะบรรจุให้อยู่นะคะค่ะเด็ดๆเตรียมกดหมุนไว้แล้วได้นำให้ใช่ขวดแก้วนะคะ เพราะว่าถ้าเป็นพืชสติงน่ะสวัสดีค่ะพี่น,น้องวันนี้เด็กๆจะพาเพื่อนๆนี่ค่ะกระมังมันใหญ่ค่ะเทิดมาแล้วเท่านี้ค่ะเต็มถุงเลยพอดีว่าวันนี้อากาศมันค่อยรอ้อนแล้วก็คนไม่ค่อยเหี่ยวไม่ค่อยเฉาะคะ่ะเพราะว่ามาันา,ามานฤดูดิเรดยล่ลอยเลยเนี่ยอากาศเถิดเพรเนาะเสร็จแล้วเรียบร้อยแล้วค่ะ การเอ่อใส่ไข่ผสมโป๊กนะคะเนี่ยเดี๋ยวจะทำดองค่ะกระมังน้ำใหญ่ค่ะ ็กมาเช้านี่ค่ะเต็มถุงเลยพอดีว่าวันนี้อากาศมันค่อยรอ้อนเนาะเพก็เลยไม่ค่อยเหี่ยวไม่ค่อยเฉาค่ะเพราะว่ามันช้ามันถุงเพื่อไล <c oughs> ่ความขมไล่น้ำเนาะปิดฝ <c oughs> าให้เรียบร้อยนะคะเราก็จะมาทำการโดดให้เพื่อนๆได้รับชมคลิปเนึ่มเนาะเนาะสำหรับคลิปนี้ฝากคือจากน้องไว้ยเพื่นในปัจจุบันค่ะ มีสีที่นี่ผมันบานโงมานานเลยค่ะพี่น้องมันก็ไม่มีขวดโหลแล้วกันมีแค่นี้แล้วก็จะทําแค่นี้ก่อนเนาะลองทำหนูค่ะทำข้างแรกเนาะค่ะเนาะแต่ว่า่ก็การคิดว่าเราจะทําได้แต่เราจะทําได้มาเก็บดอกเทมมาทำขั้วต่อแล้วพี่น้องจะไหนก็จะทําการรอคอนค่ะเอาเกสรข้อนะคะเนาะนี่คือตัวเกสรองกระมังเลยใหญ่ๆค่ะเท็มาแล้วเท่านี้ค่ะ เต็มถุงเลยพอดีว่าวันนี้อากาศไม่ค่อยรอ้อนเนาะก็ามัไม่ค่อยเหี่ยวไม่ค่อยเฉาค่ะเพราะว่ามันช้ารีถุงแต่วันที่ค่ะพี่น้องวันนี้เด็กจะพาเพื่อนๆน,นี่ค่ะโอ้โหเจ้น้อยที่หนึ่งก็คนน้อยแต่ว่าโตได้ค่ะโตได้อยู่เนาะนี่ เรียงเรียงไว้เห็ดกินเลยแล้วเราก็จะใส่น้ำเปล่าลงไปใส่น้ำกินของเราเนี่แหละค่ะลงไปนกะขะนอไข่ถั่วนจะจากปกันกะดอกแคปที่เราจะทําไว้กินนกขนอเพราะฉะนั้นจะต้องใช้ขวดหรูแก้วค่ะแล้วก็เราก็จะเย็บมาจองไว้กินเวลาที่เราไม่มีนะเนะเป็นการของามาอาหารอย่างหนึ่งนะเนะดองน้ำกินของเราเนี่แหละนะเนะ จะใส่กระถมเลยนะคะแล้วก็ปิดฝาไว้ห้สนิทค่ะแล้วก็ปิดฝาไห้สนิทเพื่อที่ไม่ให้อากาศเข้าค่ะเราจะทําการทําแบบนี้เพื่อที่ให้น้าขุข่น้าออกแล้วเราก็จะไล่ไล่ความขุมข่น้าออกก่อนค่ะไล่ความข,ขุ่นออกก่อนนะคะค่ะแล้วก็ปิดฝาไห้สนิทเพื่อที่ไม่ให้อากาศเข้าค่ะ เราจะทําการทําแบบนี้เพื่อที่ให้น้าขุ่มก็โออกแล้วเราก็จะเราก็กลัวแต่สารของของสติ๊กเนี่ยจะออกมาเจือค่ะแล้วเราก็จะมาเติมน้ำน้นาะใส่น้ำในในถั่ถวเลยค่ะทำการตรงในขั้นตอนต่อไปน่อเนาะอันนี้เป็นกระนี่ค่ะตัวที่ทำให้เข้าขม แล้วเด็กก็จะเยอะพอประมาณแล้วราทำสัก,สกใส่ไข่ผส ให้เรียบร้อยนะคะเขานี่ค่ะตัวที่ทำให้เขา้าวขุ่มได้กก่จะเยอะพอประามาณนะ่นก็นทำสักเพื่อไล่ความขมไล่น้ำแต่วัสดี่คะพี่น้อ